ครับ สวัสดีครับ กลับมาพอกันยายพลครับ
จ้าสวัสดีจ้ามาเก็บเห็ดด้วยนี่ เห็ดบดกะอันบ่ได้ขึ้นมาโคกรถ ลักออก
ลักออกจน
อืม
หลังเขียวนะ
จนหลังเขียวพอดีซุปไหม นี่มันออกอยู่ต่อ
ตอนนี้เคยมาเก็บให้เบิ่งหลายเที่ยวเลยครับ
อืม อืม เห็ดบดแก่เบิด พอดีหลังเขียวเนาะ
เกิดอ้อมตัวอยู่ครับ
ฝนบ่ อืมมันบ่ตกฝนบ่ตกจักเที่ยมันละสากตกมันละออกเห็ด เห็ดพอดีสุก ว่านสิพอดีเนาะ สิพอดีปลายขาวๆ อืมต่อเดียว
ครับ สวัสดีนะครับ
<laughs> แค่ต่อเดียวได้นี่
มายางผู้ได้ครับมื้อนี้
ต่อเดียว
นี่ดอกงามๆครับ บ่ได้พ้อกันโดนมื้อนี้คือสิคือสิพ้อกันดูอยู่ดอกครับมื้อนี้
อืม อืม
ฝนตกแล้วก็สิมีแนวหาอยู่ดอก
อัน ต่อเฮ็ดอันฝนตกมาใหม่แห้งมันละออกอีกเฮ็ดบดนั่น
แม่น ใครแต่ฝนตกนะ
อืม
รอหน่อยเอารถเนาะ ไป
แม่ต่อเดียว
ไปย่างนำกันครับ
แต่ตั้งว่าสามซุปพุ่นละอันนี้
บ่ได้มีแต่บ่ได้มีแต่หม้องนี้นะครับสิสิได้ย่างไป
อืมสิหาไปเรื่อยๆนะหาไปน้ำโคกเรื่อยๆอืม
หม้องหม้องเคยไปเอาไหมครับหม้องเคยไปเอาเดี๋ยวสิได้
อืม
พาย่างอยู่ไป
สิไป
ไปโคกทางไหนล่ะแม่
พูดยางขึ้นพุ่นละบาดนี้หาน้ำโคกไปนี่ละ
มาครับ
เอ้าลืมถุงไผ่ไปเอาถุงไผ่ก่อน <laughs> ไม่ต้องไหนลืมทางไหนถุงไผ่
วางถุงพายไว้ลืมเลย
ย่างไปน้ำโคกเรื่อยๆ นี่ละโคกเก็บเห็ดละโงกก็ได้
คือเป็นดินแตกๆเนาะครับอันนี้ เอา ของแท้ครับ ปาดเห็ดเพาะไข่บักไงหนึ่ง นี่บ่แม่นสิได้รุ่นเห็ดเพาะนำบ่ครับมื้อนี้ ดอกเดียวแม่ อ่อนอยู่เด้ยังขาวๆอยู่ อย่าพ้นได้เฮ็ด บดผมได้เฮ็ดพอครับ อย่าพ้นก็เห็นเฮ็ดพอแล้วครับ
นี่เห็ดเพาะพร้อมสิเกิดได้นี่นั่น
เกิดใหม่
เกิดใหม่อัน
แต่ว่าอันนี้เกิดเก่าเลยครับ
มันเก่าหื้อไหมบ่มันเกิดอันบางมัน
เด้
มันพร้อมเกิดเห็ดเพาะ
นะใครไงนี่
หืมอ่อนๆอยู่
อืมอ่อนอยู่บ่
อืมอ่อนๆอยู่
แม่นแม่นอยู่บ่นะ
อืม
เกิดใหม่อยู่นี่
เกิดใหม่เห็ดเพาะเกิดใหม่ เกิดใหม่ เป็นไฟอัน อ่อนๆอยู่กันยังวะ มันซุ่มหม่องฝุ่นไฟมันละพากันเกิดเนาะ
อะไรเกิดเก่าอะ
แม่นบ่ อืมแม่นอยู่ดอกแกน
แม่จนจนเรียบเลย
แกนอัน อันอันอันนั้นอ่อนอันนั้น
เนี่ยนะป้อนเข่าสมุนอยู่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัว เบิดเข่ามือละกองพอดี เนี่ยพ้นกับมาเลยครับ เห็ดเพาะอันนี้สรุปเห็ดเพาะก็สรุปเห็ดบด
ไม่ได้หยังได้เท่านั้นล่ะได้ต่อเดียว
เด็ดต่อเดียวซ้ำนั่น
อืม
แล้วสิชี้แจงอันนี้เบิ่งชี้แจงอันต้นเป้งเนาะ พายเบิ่งสิพายเบิ่งต้นเป้งพร้อมต้นเป้งที่ไปตัดตอนนั้นเดี๋ยวชี้แจงเบิ่งครับ จังสิได้สบายใจเนาะทุกคน อันนี้เห็ด เอาเห็ดไปไว้เดี๋ยวไปนั่ง ชี้แจง <laughs> เห็ดเพาะสามไข่ กำลังหลอก
ถือฝนแล้วมันบ่งามคือเก่า
อืม กับลำอีไล่บ่เนี่ย
นี่เราก็เอาไปแกงทำนี่ละ
นี่น่าก็สิกินข้าวแล้วสิไปนั่ง ชี้แจงให้ฟังได้สิไปนั่งเล่าเล่าประสบการณ์สู่เพิ่น สู่เพิ่นสู่เพิ่นฟัง พี่น้องเพิ่นเพิ่นก็อยากอันนี้ครับเพิ่นว่าคือหายไปโดนแท้เพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังครับ ครับนี่ก็สิเว้าสู่ฟังเนาะ หลังจากคลิปก่อนหน้านี้อัน ไปเฮ็ดหยังก็ไปตัดอันกอเป
ไป ตัดเป้งไม้แกงอยาก
เออ <laughs> ไปตัด
ลองเบิ่ง
ต้นเป้งมากิน กะตอนนั้นกะ
มันก็แล้ง
ประมาณประประมาณประมาณเดือนเดือนเดือนก่อนนี่เนาะ
อืม
ก็ได้อัพคลิปลงไปประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็เริ่ม ผู้เพิ่นผู้ที่เพิ่นเคยกินเพิ่นก็โอ้ยแต่แซ่บเด้คิดพ้อสมัยตะกี้ไปเลี้ยงควายนำทุ่งนำหัวไร่จั่งซี้แหม
อืม อืม อืม
เพิ่นก็ ว่าไปจั่งซี้แต่ว่าก็สิมีอีก พี่น้องอีกกลุ่มหนึ่งที่เพิ่นว่าอั่น เพิ่นบ่เคยเห็นหรือว่าอั่นบ้านเพิ่นบ่มีจั่งซี้เพิ่นเพิ่น
อืมอ่า ทำลายธรรมชาติติ
เพิ่นก็ว่าไปตัดมันทำไม ปล่อยไว้อิหยัง
<laughs> บ่รู้จัก <laughs>
เออ ทำลายธรรมชาติอิหยังเพิ่นก็ว่าไปเนาะ
อืม อืม
อันนี้ก็เข้าใจก็ก็บ่ได้ว่ากันแหมครับก็
อืม
ลางเทื่อบ้านเพิ่นบ่มีจั่งซี้บ้านเพิ่นบ่เคยเห็นจั่งซี้แหม
อืม อืมบ้านเพิ่นก็บ่เคยเห็น
แม่นครับ อันนี้ก็ สิว่านี่ล่ะ ก็ ก็เลยมาเว้าให้ฟังจั่งซี้นะ บัดนี้ เรื่องนี้ผมก็บ่ค่อยบ่ได้ใส่ใจปานใดแต่ว่าผมก็อ่านคอมเมนต์นี่นะก็เออก็คือเก็บมาคิดอยู่นั่นล่ะ ลางคนก็ว่าอิหยังกินแบบนี้ทำลายป่าชัดๆอิหยังจั่งซี้นะเออมันก็
อืม
อิหยังวะจั่งซี้แหม
อืม
ก็ก็ตัดมาสองสามกกเนาะ กกน้อยมันก็จ่งไว้เดะบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าตัดนำเบิดแม่นแม่นครับ
กกน้อยมันก็บ่อึดทำเป็นเงาคือเงาหวายนี่ล่ะ
แม่นคล้ายๆไว้ล่ะ
มันก็คือหวายเรานี่ล่ะมันก็โป่งขึ้นคือหวายเรานี่ล่ะ
ก็จน ก็จนยืดยืดเยื้อมาเออก็เริ่มก็บ่ได้ใส่ใจนะก็ก็ปล่อยผ่านไปเนาะก็ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ว่า
อืม อืม อืม
ผู้เพิ่นเคยเห็น ผู้เพิ่นบ่เคยเห็น อันนี้ก็เข้าใจครับ
อืม
ก็จนมามื้อหนึ่งมีเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้เพิ่นมาจั่งซี้แหมนอนอยู่ซื่อ มีเพิ่นมาเอออันนี้ก็ตกใจนำเราก็ตกใจก็ เพิ่นมาแล้วบัดนี้ เพิ่นมาเพิ่นก็ว่า มาขอ เว้านำจั่งซี้แหม ชี้แจงเพราะว่ามีมีมีคนมีคน คือ
มีคนแจ้งเพิ่น
แจ้งแจ้งเพิ่นร้องเรียนคล้ายๆว่าร้องเออเพิ่นว่าร้องเรียนนั่นแหละครับ ว่าร้องเรียนว่าอั่น ทำไมปล่อยปละละเลยให้ อ่าคนนี้น่ะ คือผมเนาะ ไป ตัดต้นต้นเป้งนี่ล่ะเพิ่นก็เอาอัน รายละเอียดคลิปอิหยังซุเพิ่นอย่างดีเดะไปตัดต้น ทำลายป่าอิหยังซั้งนี้ประมาณนี้แหมครับก็ ก็ เข้าใจเพิ่นเพิ่นก็ออกมาตามตามหน้าที่ของเพิ่นเนาะหน้าที่ของเพิ่นมีคนร้องเรียนไปเพิ่นก็ต้องออกมา แต่ว่าก็ถือเป็นผลดีครับก็ได้ปรึกษาเพิ่นหลายๆอย่างอยู่เดะเพิ่นมาเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกเพิ่นก็ชี้แจง แนวทางจั่งซั้นจั่งซี้เกี่ยวกับการหาของป่าเกี่ยวกับการถ่ายคลิปเนาะอันนี้ก็อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องดีครับก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆอยู่เพิ่นก็ชี้แจงนะเพิ่นก็เพิ่นก็ซ้ำมาชี้แจงให้ฟังมาชี้แจงเพิ่นก็
บัดนี้ก็บ่เฮ็ดอีกละบัดนี้
ก็เอาแผนที่ แผนที่อันอิหยังแผนที่เขตเขตวนอุทยานน่ะแหม เพราะว่าเพิ่นว่า อิหยังก็อันแจ้งไว้ว่าทำไมปล่อยปละละเลย ให้คนไปบุกรุก อ่าตัดต้นตัดต้นเป้งอันนี้ไหมทำลายป่าอีหยังเพิ่นก็ <laughs> ก็บ่รู้ว่าจั่งใดเด้เพิ่นก็ในเขตวนอุทยานไหมครับเพิ่นก็เอาแผนที่มาให้เบิ่งจั่งซี้แหม ว่า น้องน่ะได้ไปหาในในในเขตนี้บ่ในเขตวนอุทยานบ่ ก็ <laughs> ก็ถือว่าโชคดีผมบ่ได้เข้าไปหาในในเขตอุทยานเพราะว่าเขตที่ผมหามันเป็น
หาน้ำโคก
มันเป็นโคกเป็นเขตป่าชุมชนแต่ว่ามันเป็นภูเขาอยู่มัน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 
อืม
บ่ได้อยู่ในเขตของวนอุทยานเนี่ยครับเพิ่นก็ว่าเออจั่งซั้นก็ดีไปเพิ่นว่าเพิ่นก็เพิ่นก็เลยแนะนำว่าถ้าสิหาของป่าก็เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เด้อเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็บอกเนาะเพิ่นมาแนะนำก็ถือว่าดีครับ ก็ได้ความรู้ใหม่พร้อมเนาะ
เฮารู้จักแล้วเฮาก็บ่เฮ็ดล่ะเนาะ
ก็ แม่นครับ แม่นเฮ็ดก็
อืม
ไผ ลางคนเพิ่นก็ว่าอั่นเกิดการเลียนแบบบ่ผู้อื่นสิเอาไปกินนำบ่จั่งซี้แหม อันเพิ่นคือสิ <laughs> เพิ่นคือสิบ่เอาไปกินหรอกครับ <laughs> แต่
กินยาก
เอาไปแกะก็อันนี้
อืมกินยาก
คือจุดประสงค์ที่ไปถ่ายตอนที่ไปถ่ายคลิปตอนนั้นคือ
เพื่อสิได้
อยากเฮ็ดให้เบิ่งว่าลางเทื่อก็ คนเคยกินเนาะลางคนเพิ่นก็เคยกินก็คือว่าเนาะลางคนเพิ่นก็เคยกินแล้วก็
ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เคยกิน
ลางคนก็ห่อแจ่วมากินจั่งซี้แหมห่อแจ่วมาภูมามาโคกจั่งซี้
อืม
บ่มีหยังกินกับแจ่วจั่งซี้ก็ฟันมากินกับแจ่วจั่งซี้ก็แซ่บก็แซ่บคือกันก็เอาชีวิตรอดเนาะเอาเอาตัวรอดในภูก็ ก็ ถือเป็นคนดีครับแต่แต่ถ้าผมนั่นเมื่อผมบอกแล้วว่าไปหาในเขตอุทยานจั่งซี้คือสิถูกกัน <laughs> คือสิบ่ได้มานั่งเว้าจั่งซี้ดอกก็ ตกใจนำเหมือนกันในใจได้สั่นไหมใจสั่นอิหยังน้อวะมาเป็นจักคนแหมแม่นเกือบสิบคนบ่ เต็มรถเนาะสองรถพู้นเนาะเพิ่นมาครับเจ้าที่เพิ่นมาเออสองรถครับเพิ่นมาเมื่อ เพิ่นก็มานั่งเว้านำมานั่งเว้าอยู่อยู่เรือนพู้นล่ะ ก็ตกใจหึเฮ็ดหยังผิดเนาะแต่ว่า ใจสั่นอยู่เดะย้านอยู่แต่ว่า ก็ยิ้มสู้นะว่าเออก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดนะว่าจั่งซี้แหม ก็บ่ได้เฮ็ดหยังผิดก็ มันก็เป็นต้นเป้งเนาะ
เอามาสี่ยอดเอามาแกง
แม่นก็ กินกินจั่งใด กินยังไงให้มันไม่หมดคนในพื้นที่สิรู้ดีที่สุดครับก็ คือคืออย่างผมจั่งซี้ก็มาเลยมา
เอาแต่ต้นเอาแต่ต้นใหญ่มันสี่ต้น
มา มาป่ามาหยังจั่งซี้ตั้งแต่
ต้นน้อยมันก็จักรากคือเก่ามันนั่นล่ะ
ปสองปสามตั้งแต่สิบปีแต่ส่ำน้อยกว่าแพนด้าอีกเนาะส่ำแพนด้าน้อยน้อยแหมมาเก็บเห็ดจนปานนี้สิสามสิบแล้วก็ ถ้าว่ามันเปลี่ยนไปว่ามันก็เปลี่ยนไปครับมันก็บ่ได้มีแต่ผู้เดียวหาจั่งซี้ก็ผู้อื่นก็หานำมันก็ได้แต่ช่วยกันรักษาล่ะครับก็
อืมอืม อืมรักษาธรรมชาติซอยกันบาดนี้
แม่น ก็ กับก็ฝากบอกกัน <laughs> ถ้าลางเทื่อก็ถ้ามักก็อันนี้ล่ะถ้าถ้าแม่นบ่มักก็ปล่อยผ่านคือเลื่อนเลื่อนผ่านไปเลยจั่งซี้แหมครับ เนาะถ้าแม่นถ้าแม่นบ่มักกันหรือว่าเบิ่งคลิปแล้วเออ
อืม อืม
มันไปเฮ็ดจั่งซี้บ่มักมันเด้บักอันนี้จั่งซี้นะ มันไปหาอันนั้นหาอันนี้บ่มักมันเด้จั่งซี้ก็แค่เลื่อนเลื่อนโทรศัพท์ไปเลื่อนไปปึ๊บเลื่อนผ่านกดผ่านไปเลยก็บ่ต้องเบิ่งบ่ต้องหยังจั่งซี้ก็สิได้มีความสุขขึ้นนะ <laughs> ก็ได้มีสบายใจทั้งสองฝ่ายอยู่ครับ อันนี้ก็บ่แม่นว่าบ่มักเอ้ยกูต้องจี้นำจี้ให้มันเฮ็ดจั่งซั้นให้มันเบิ่งก่อนนะนำจี้นำอันนี้ก็น่าจั่งซี้กับกับ อันนี้ก็ มันก็บ่เป็นผลดีต่อผมนำเพราะว่าผมก็เฮ็ดคลิปจั่งซี้จั่งซี้แหมก็คือว่าล่ะปล่อยวางก็แค่เลื่อนผ่านจั่งซี้ครับคันบ่มักเห็นคลิปแสดงขึ้นมาก็เลื่อนผ่าน กดเลื่อนหนีไปบ่เกินวิหนึ่งสองวินะครับแม่นบ่ก็บ่เข้ามาเบิ่งก็ได้อันนี้ก็อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันครับก็เป็นสิทธิไผมันเนาะถ้าบ่มักก็แค่เลื่อนผ่านก็เข้าใจอยู่ว่าหาจั่งซี้ก็ก็ก็ดีครับที่เพิ่นไปร้องเรียนไปหยังจั่งซี้ก็ถือเป็นผลดีต่อผมอยู่ก็สิได้มันมันได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกอยู่
อืม ปรับปรุงตัวเองขึ้น
แม่นแต่ว่าก็เป็นไปได้ก็บ่ต้องร้องเรียนละ <laughs> มันก็ตกใจนะว่าตกใจบ่มันก็ตกใจเนาะมันก็เกือบโอ้คันแม่นอันนี้ก็สิบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เพิ่นเบิ่งอีกละก็คือบอกล่ะถ้ามักก็เบิ่งถ้าบ่มักก็แค่บ่เบิ่งคือจั่งซี้ลางเทื่อลางคลิปผมบ่มักคลิปใดบ่มักหยังผมก็เลื่อนแค่เลื่อนผ่านน่ะก็บ่ต้องกดเข้าไปเบิ่งให้ปวดหัวให้หยังซี้แหมก็รู้ว่ามันเป็นจั่งใดคลิปเขาไปจั่งใดมาสไตล์จั่งใดจั่งซี้นะคันบ่มักคลิปจั่งซี้ก็ไปเบิ่งคลิปฟังเพลงจั่งซี้ก็ก็บ่ได้ว่ากันไปเนาะสิทธิไผมันโทรศัพท์ไผโทรศัพท์มันเนาะอยู่หน้าจอไผมันก็บ่ต้องมาจี้นำจี้นำหยังจั่งซี้แหมก็ก็อันนี้ก็ก็คิดอยู่เดะว่าเออเป็นหยังคือบ่ได้ไปเฮ็ดศัตรูบ่ได้มีศัตรูบ่ได้ไปอิหยังนะคือสิบ่ได้ไปอัดคลิปด่าผู้ใดนะ <laughs> ว่าจั่งซี้คือบ่ได้ไป
หากินธรรมชาติเนาะ
เว้า คือบ่ได้ไปอันเสียดสีผู้ใดนะจั่งซี้แหมก็เออก็คิดอยู่ก็บ่เป็นหยังดอกก็ถือว่ามีคนรักมีคนมักก็มีคนชังก็ธรรมดาเนาะโลกโซเชียลก็เป็นจั่งซี้ล่ะมีคนมักแหน่ก็มีคนชังแหน่ก็เป็นธรรมดาอ๋อนี่เป็นนั่งขวดมัดนะก็ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่อันนี้ก็นี่ล่ะมาชี้แจงให้ฟังเกือบบ่ได้เฮ็ดคลิปต่อนี่คันแม่นอันนี้บ่ได้เฮ็ดคลิปบ่ได้เบิ่งคลิปเก็บเห็ดเลยเด้นี่ <laughs> นี่ล่ะมาเว้าให้ฟังครับมาอันนี้ให้ฟังระบายให้ฟังสิครับมาจั่งซี้ก็บ่แม่นของง่ายเด้มันบ่แม่นของง่ายครับ กว่าสิได้แต่ละคลิปแต่ละหยังกว่าสิมาจั่งซี้ก็ โอ้
หาหาลางมื้อก็บ่ได้ดอก
แม่นครั้งมื้อก็บ่ครั้งมื้อมาเก็บเห็ดจั่งซี้ก็บ่ได้คลิปเดะ
ไปซื่อๆ อืม
ลางมื้อไปเก็บผักหวานจั่งซี้ก็บ่ได้คลิป
อืม
ก็คือว่านั่นล่ะ
คัน คันได้อั่น
คันได้ก็จั่งได้ถ่ายให้เบิ่ง
ได้พอได้แกงเห็ดก็ได้
ได้ก็ได้จั่งถ่ายให้เบิ่งเพราะว่า
อืม
มันเป็นถือว่าเป็นอาชีพของครอบครัวเพิ่นก็หาเก็บเห็ดหาหยังไปมา
อืมหากิน
มาตลอดเนาะ ก็ ขอให้เข้าใจแม่นบ่เข้าใจก็ เลื่อนผ่านคือว่านะครับ
<laughs>
เนาะ ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งช่วงท้ายเดี๋ยวสิให้เบิ่งอัน อันหม้องดอนที่ไปตัดต้นเป้งนะหลังจากประมาณเดือนเดือนกว่าๆเนาะ เดือนกว่าผ่านไป มันสิเป็นจั่งใดนะได้ได้พาเขาไปเบิ่งครับ อันนี้ก็มานั่งเว้าสู่ฟังซื่อๆล่ะไปเก็บเห็ดมาเก็บเห็ดบดก็ ต่อเดียวเท่านั้นล่ะ
อืมได้มีต่อเดียว
<laughs> เก็บเห็ดบดได้ต่อเดียว
ฝนตกแห้งมันละเกิด
กับเห็ดเพาะซ้ำนั่นล่ะ
อืม เฮ็ดเพาะกะสิ ประมาณจักอาทิตย์เนาะ
คลิปกระตุนไว้ล่ะมันมีตุนคลิปคลิปอันไปไต่กบ
อืม
คลิปหนึ่งกับคลิปแกงหน่อไม้คลิปหนึ่งแต่ว่าเนี่ยบ่ได้ปล่อยอยู่เดี๋ยวสิปล่อยคลิปนี้ซะก่อนครับ ซั่นก็ บ่ให้ฟังส่ำนี้เนาะลางเทื่อเพิ่นก็ว่าเอ้าหายเหียไปไสบ่เห็นโดนแล้วบ่เห็นอัพ
ถึงมันแรงคัก
บ่เห็นอัพคลิปโดนแล้วเพิ่นก็ว่า
มันแรง
แม่นมันก็แรงก็อีกส่วนหนึ่ง
บ่มีแนวหาหยังคนก็ขึ้นโคก
แม่น
ขึ้นหยังบ่ได้ฮ้อนคัก
แม่นมาชี้แจงให้ฟัง
อืม
ยังคือหายเหียไปโดนแท้เซาเฮ็ดคลิปหรือบ่
ย่าน ย่านเป็นลมนะย่านบ่ <laughs> อย่าบ่คุ้ม
บ่คุ้มแน่เนาะ
ก็เลยบ่ไปหาหยังนอนอยู่เฮียน
เซาเฮ็ดคลิปแล้วบ่เพิ่นว่าจั่งซี้แม่นครับ เดี๋ยว
ตลาดแต่หยังก็บ่ได้ไป
แทบสิบ่อยากออกจากเรือน
พี่น้องเพิ่นมาถามหาก็บ่ค่อยเห็นล่ะช่วงว่างหนึ่งหันมันฮ้อนบ่มีแนวไปขาย
แม่นครับ
แล้วก็เพิ่นมาถามหาก็ดีใจไม่ใช่พ้นก็ได้
อืม
ก็อยากเห็นเพิ่นคือกัน เพิ่นก็อยากเห็นยายพ้น อืมขอบคุณหลายๆเด้อที่ติดตาม
ครับ จั่งพ้อกันใหม่พู้นล่ะเนาะ
อืมสิพ้อกันไปเรื่อยๆอยู่ดอกค่ะเฮ็ดเกิดก็สิเก็บ
คลิปหน้าคลิปหน้า เฮ็ดอยู่ดอกบัดนี้
ไปให้พี่น้องเบิ่งล่ะก็ คันพี่น้องผ่านมากะ ก็สิได้กินน้ำยายพ่นนะ ผ่านมาตลาด
เฮ็ดคลิปไปเรื่อยดอกครับมา
อืม
บ่เซาเฮ็ดดอก
เฮ็ดสิเกิดอยู่ดอกบานนี้ เพราะว่าฝนตกมาแล้วสามสี่มื้อแล้ว
ได้แนวทางนั่นล่ะ
อืม ว่างัน
ให้เซาให้เซาเฮ็ดคลิปบ่เฮ็ดดอกครับเพราะว่าคนติดตามหลายแล้ว
อืม ว่างันไป ไปว่าได้อีหลีฮ้อน
อากาศมันร้อน
อืม
ไป จั่งสิลงเมือเดะบัดนี้มาหาคราวเดียวนั่นล่ะ
อืม
สิลงเมือซะก่อนล่ะครับ จ้ะจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับ ตั้งแต่ละพ่อใหญ่แต่งของไปเลี้ยงควายอยู่บ่ จังสวัสดีมาถ่าสวัสดีมื้อหน้าซะละ อันนี้เป็นร่องรอยของ ต้นแรกนะครับที่ที่ตัดตอนต้นเปิดคลิปเนาะ มันก็บ่เกิดอีกเพราะว่ามันมันใหญ่เต็มที่แล้ว ต้นข้างมันก็มีครับต้นน้อย ต้นน้อยมันก็ยังมี มันเป็นป่าครับถ้าเกิดเกิดเป็นป่าอยู่ เกียนี่อันนั้นก็แม่นเลยครับนะ อันนี้น้อยแล้วเห็นนะ ฟังกันครับ นี่ฟังนี่ อันนี้ก็แม่นครับกอน้อยปลูกขึ้นมาใหม่ครับ กับอยู่ห้วยครับก็ไปเบิ่ง แม่นเบิดละได้พาไปเบิ่งดอนครับดอนที่เอา อีกหม่องหนึงครับอีกดอนหนึงครับ อีกกอนี่ครับร่องรอยการตัดอยู่หันเนาะร่องรอยการตัดตัวลูกมันก็สิโป่งขึ้นมาใหม่ครับ ลูกมันก็บ่แม่นกินได้เลยครับนี่ก็ ถ้าอีกโดนเติบครับ มันเป็นนอขึ้นมาเรื่อยครับนอมันสิแตกมาข้างครับ เป็นเป็นกอคล้ายๆกอไว้ใช่ไหมครับ กับอีกจุ่มหนึ่งทั้งนี้ครับ จุ่มหนึ่งทั้งนี้คือกันครับอันนี้ก็เป็นนอแตกออกรอบๆกอ กับอีกอันนี้ครับ ก็ไม่ได้หากิน แต่อันนี้เนาะ <laughs> จังไรก็มีเห็ดเกิดเห็ดหยังไปก็หากินเห็ดกินหยังไปกินผักหวานไปครับนี่ ป่ารอบๆมันสิมันสิเป็นป่าแหละครับหลังจากหันกับบ่บ่มีใครมาตัดอีกใช่ไหม เพิ่นก็ ก็สิบ่อยากคือกันที่ <laughs> ผมก็ยังบ่อยากครับแต่หันก็บ่ได้บ่ได้กินอีกเลย ก็มากินอยากเฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เฮ็ดให้เบิ่งซื่อว่า สมมุติว่าเฮามาเฮาขึ้นมาโคกมาป่าจังซี่ บ่เทื่อฮอตะแจวมาจะหาหยังกลับจังซี่ ยอดนี่ก็กินได้จังซี่นะครับก็แม่นว่า สิเน้นกินอย่างเดียวดอก นี่ มันก็บ่ได้แซ่บพอกระดอนะ แต่ก็พอได้กินพอพอพอได้แก้พอได้แกงได้หยังก็เออ ไข่ในจักหน่อยครับอีกกอหนึ่งครับ กอหนึ่งอยู่ครับ เต็มเต็มเบิดแล้วครับแถวนี้ แล้วก็บ่ได้มีแค่ดอนนี้ดอนเดียวจังซี่นะครับ เขียวแน่แล้วครับฝนตกมาถือมัน นี่เนาะ นอนแต่เราก็สิงามขึ้นมาคือเก่ามันล่ะครับ ก็คือว่าล่ะอาจสิเป็นบ้านเพิ่น บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นเนาะแล้วก็ อาจสิ เขาเจ้าไป เฮ็ดไร่เฮ็ดหยังใส่เบิดจั่งซี้นะก็สิบ่เห็น แต่ว่านี่ มันก็หลายครับย่างนำสายห้วยแม่นเบิดเดะครับ แต่ว่าก็กินแต่ส่ำนี้อีกแหละ เอาเอาจั่งซี้ล่ะเนาะ ก็คือคือเว้าให้ฟังนั่นล่ะครับ ก็สิได้หาอย่างอื่นพู้นล่ะ สู่เบิ่ง ก็ขอบคุณผู้ที่เข้าใจครับผู้ที่เพิ่น อันนี้ก็ขอโทษหลายๆครับจั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีอีกรอบครับ